คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบสภาผู้แทนราษฎร พร้อมกับคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักนำโดยนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามนะคะ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 2 และคณะก็ลงพื้นที่ค่ะ ที่จังหวัดเลยนะคะ ก็มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะ ลงพื้นที่ไปด้วย ในครั้งนี้ค่ะก็ไปดูงานในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักบริเวณต้นแม่น้ำป่าสัก ที่เลยชัยภูมิ นครราชสีมาและสระบุรีนะคะ เพื่อศึกษาสภาพปัญหาและอุปสรรคการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในกลุ่มลุ่มน้ำป่าสักตามจังหวัดต่างๆ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากภาวะภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร นายอุบลศักดิ์กล่าวนะคะว่าจากการศึกษาลุ่มน้ำทั้งระบบไม่ได้แก้เฉพาะปัญหาภัยแล้ง แต่ต้องแก้น้ำท่วมได้ดีด้วย เนื่องจากเส้นทางของน้ำเชื่อมต่อกันหลายจังหวัดในการลงพื้นที่จึงต้องศึกษาตั้งแต่ต้นน้ำ ที่นำมาใช้สู่ปลายทางให้เกิดความเพียงพอ นอกจากนี้จากการลงพื้นที่ยังพบว่าในหลายจังหวัดยังคงต้องการน้ำและผ่านน้ำเข้าสู่อ่างเก็บน้ำเพื่อใช้ภายในจังหวัดนั้นๆ อาทิจังหวัดนครราชสีมาที่มีโครงการที่จะผันน้ำจากเขื่อนป่าสักไปยังเขื่อนลำตะคอง โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณราว 6,000 ล้านบาทในการก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำด้วยแรงโน้มถ่วง และก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำไปยังปากอุโมงค์ผันน้ำความยาวกว่า 20 กิโลเมตร ที่จะสามารถลดปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักได้อีกทางด้วย ทั้งนี้นายอุบลศักดิ์ยังกล่าวด้วยนะคะว่าหากบูรณาการลุ่มน้ำในเขตพื้นที่จังหวัดเลย และเส้นทางลุ่มน้ำป่าสักที่ไหลผ่านจังหวัดต่างๆได้ จะทำให้มีน้ำไหลมาประจบที่แม่น้ำป่าสักเพื่อนำมากักเก็บไว้ใช้อย่างเพียงพอ และเชื่อว่าหากสามารถบริหารจัดการลุ่มน้ำป่าสักได้ จะเป็นการชุบชีวิตเกษตรกรอีกหลายจังหวัดให้มีอาชีพตลอดทั้งปีมีน้ำใช้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ